ครับนี่คือหน้าร้านนะครับ
ไม่ได้กูยังไม่รู้
จะติดกับเอ่อ
อยู่เวรวันนี้
เภสัชนะครับ ร้านขายยานภาเภสัช คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับนี่ครับผม วันนี้มากินครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้มาครั้งแรกค่ะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า
สั่ง สั่งเมนูอะไรครับ
เอ่อสตรอเบอรี่บลูเบอรี่
ครับผม
กล้วยโยเกิร์ตค่ะเป็นเมนูปั่นค่ะ
ทำไมเยอะจังครับ
อันนี้คือนม
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่
นมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่
ครับสองชิ้น
กล้วยโยเกิร์ต
กล้วยโยเกิร์ตค่ะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นน้ำเพื่อสุขภาพ
สองชุด
ร้านก็อยู่อยู่ที่ข้างโลตัสศาลากลาง
ชุดหนึ่งมีสอง ครับที่เอา
นี่นะครับ
ชุดละสองชิ้น
มาได้นะคะ
ติดกับร้านขายยาเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างชิมหรือยัง
อร่อยมากเลยค่ะ มันเป็นน้ำเพื่อสุขภาพนะคะ
แก้วเท่าไหร่นะครับอีกทีหนึ่ง
แก้วละสี่สิบบาทค่ะไม่แพง ถ้าเพิ่มน้ำเชื่อมคีโตก็สิบบาท
ห้าสิบ
เอาห้าสิบเหรอ
อืม
จะมีกล้วยหอมนะครับแล้วก็อะไรนะ
ห้าสิบ
อะไรเนี่ยสตรอเบอรี่
เออสตรอเบอรี่ค่ะ
ของคุณแล้วครับของคุณแอมแล้วครับ
ใช่ค่ะอันนี้ของแอมก็เมนูเดียวกันค่ะ
อันนี้คือน้ำอะไรครับ
นะอันนี้คือน้ำแตงโมนะครับ
แตงโมปั่น
แตงโมปั่น อันนี้ก็สี่สิบบาท
ราคาเท่าไหร่ครับ
จะมี
อ่ะ กินหรือยังครับผม
กินแล้วครับ
ไอ้ตัวเป็นลูกนี่คือลูกอะไรครับลูกแตงโมใช่ไหม
นี่คือลูกแตงโมเลยแตงโมสดเลยนะตอนแรกผมนึกว่าเป็นก้อน
อ๋อ ใช่ใช่
ทำกลม
เขาเขาไอ้ทำเป็นก้อนกลมๆเนาะ
ๆกลมๆใช่ดูเต็มเลยสวยมาก
อ่ะชิมหนะครับบาโต
แล้วก็มีใบสะแหน่ด้วย
ชิมนะครับเป็นไงบ้าง
อร่อยครับไม่หวานมากก็ เหมือนของปั่นเฉยๆไม่ใส่อะไรนะ
ในราคาเท่าไหร่นะครับ
กับโค้ชที่หมัก สุขภาพสี่สิบบาท
สี่สิบบาทก็ราคาโอเคนะครับสี่สิบบาท
โอเคอยู่นะ
อ่ะของบาเกมวัดธาตุ
เป็นสตรอเบอรี่ banana โยเกิร์ตนะครับ
นะครับขอดูไอ้สตรอเบอรี่แล้วก็นี่ครับผม มีกล้วยนะครับแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็น้ำโยเกิร์ตเนาะ
ครับ
ของคุณแก้วเท่าไหร่ครับเบาเกมวัดธาตุ
อันนี้แก้วละห้าสิบห้าครับ
ครับผมอ่ะ
หวานอร่อย
ขอเจมกินให้ดูนะครับ สดชื่นไหมครับ
หอมหวาน อมเปรี้ยวสดชื่นมากครับ
แล้วคุณโตแล้วครับ
ของผม แตงโมปั่นรู้สึกว่าชื่นใจ สุด
ครับผม
ครับ
อันนี้คือวาฟเฟิลนะครับ
วอฟเฟิล
ราคาเท่าไหร่นะครับ
ราคายี่สิบเก้าบาทครับราคากันเอง
นี่นะครับผม ยี่สิบเก้าบาท
ได้สองชิ้นนะครับ
แล้วก็กล้วยหอมเนาะ
ครับแล้วก็มีกล้วยหอมด้วย
นี่ครับผม ชิ้นก็
หน้าตา
ครับผม
กลิ่นนี่หอม
หอมเลยครับผมใหม่ๆเลย
หอมน่ากินมาก
อ่ะบอกเกมลองชิมดูครับ
เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับ โอ้มันชิ้นใหญ่อ่ะเดี๋ยวผมขอแบบนี้นะครับ
ได้ครับ
ขอ กัดคำแบบนี้นะครับ
ได้ครับ
อร่อยอ่ะ
ต้องมาลองนะครับ ในราคา ยี่สิบเก้า บาทใช่ไหมครับวอฟเฟิล แล้วก็มีกล้วยหอมมาด้วยนะครับ
เดี๋ยว
อ่ะ ลองกล้วยหอม
นี่นะครับกล้วยหอม อร่อยมาก ดูดูจะกินเต็มคำเลย
อื้อหือ เป็นไงครับผม
น้ำลายไหลไปเลย
อร่อย
ครับผม แนะนำนะครับ ร้านเพิ่งเปิดเมื่อวันที่
ครับ ร้านเพิ่งเปิดวันที่สิบสองนะครับ
สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
กุมภา
นี่ครับผม
วันแห่งความรัก
ร้านปั่นเพื่อเมียครับ
ปั่นเพื่อเมีย แต่พวกเราปั่นเพื่อ
แต่แต่ แต่พวกเราไม่มี แต่พวกเราไม่มีแฟนนะครับ เราปั่นเพื่อสุขภาพครับ
เราปั่นเพื่อสุขภาพ ครับผมนี่ครับ
ไม่ตาตากล้องมีแฟนอยู่ครับ
นี่ครับผม ตรงข้ามนะครับ ศูนย์ราชการ
เขาไม่ต้องคุยนะ โอเคนะครับ
หอมหอม
ครับต้องมาลองใช่ไหมครับ
ครับต้องมาลองนะครับ
ครับวันนี้
พวกเราก็
ขอ
ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
สำหรับร้านปั่นเพื่อเมียเนาะ
ข้าง
ครับมันจะสังเกตง่ายๆเห็นป้ายโลตัส
ครับ
นี่ครับผม
นะครับ
ครับผม
ข้างๆกันเลย
ข้างข้างโลตัสนะครับ
ครับผม
ตรงสารกลาง
สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
ก็ในของจริงนะเจมส์